เบบี้มาแล้ว 7 ดาราสาวว่าที่คุณแม่ป้ายแดง ประกาศข่าวดีพร้อมต้อนรับทายาทตัวน้อย จะมีว่าที่คุณแม่ป้ายแดงคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณฟ้ายงวลี ที่ล่าสุดนั้นทางต้นสังกัดได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าตอนนี้คุณฟ้ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก กับแฟนหนุ่มชาวอเมริกันดีกรีนักบินนามว่าคุณวิลเลียมคาวานอตซึ่งขณะนี้คุณฟ้าพักอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่และครอบครัวของคุณฟ้า และขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูกด้วยนะครับ คุณแอร์ภัณฑิรา เรียกได้ว่าใกล้จะเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงในอีกแค่เดือนกว่าๆแล้วสำหรับพิธีกรสาวร่างเล็กคุณแอร์ภัณฑิรา ที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก หลังจากวิวาหวานกับสามีหนุ่มคุณไอซ์รัชสิทธิ์ไปเมื่อปีที่แล้ว บอกเลยว่าอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์ เราก็จะได้เห็นหน้าทายาทตัวน้อยกันแล้วล่ะครับ ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะครับ คุณนิวนภัสสรนักร้องสาวเสียงดี หลังจากที่แฟนๆรอลุ้นกันมานานหลายปี ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ก็ถึงเวลาประกาศข่าวดีแล้วสำหรับคุณเป๊กเปรมณัชและคุณนิวนภัสสรที่ขนาดนี้กำลังจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้วล่ะครับ สมกับที่รอคอยมาอย่างเนิ่นนานเลยจริงๆ ทั้งนี้ก็ได้มีเหล่าเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง ตลอดจนแฟนคลับ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองกันเพียบเลยทีเดียว วันนี้ทางเราต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับทั้งคู่ด้วยนะครับ คุณน้ำฝนพัชรินทร์เตรียมเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงแล้วสำหรับดาราสาวคนเก่งคุณน้ำฝนพัชรินทร์ที่ขนาดนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรกกับสามีหนุ่มคุณอาร์มพิพัฒน์หลังพยายามอยู่นานหลายปี งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์ชื่นชมความสดใสของว่าที่คุณพ่อคุณแม่กันเพียบเลยทีเดียวครับพร้อมรอคอยต้อนรับทายาทของทั้งคู่กันอย่างใจจดใจจ่อเลยนั่นเอง คุณจูนชลฤดี นางเอกสาว หลังจากที่จูงมือแฟนหนุ่มนักธุรกิจ นามว่าคุณเติ้งพิภูสนะ เข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 คุณจูนก็ได้โพสต์รูปที่ตรวจครรภ์ขึ้น 2 ขีดในอินสตาแกรมส่วนตัวท่ามกลางเสียงยินดีจากคนในวงการบันเทิงมากมาย และอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะได้เจอทายาทตัวน้อยแล้วล่ะครับ ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะครับ คุณแซนดี้ชลิดา นางเอกสาวเบอร์หนึ่งจากช่อง 8 ที่หลังจากเข้าสู่ประตูวิวาห์กับสามีหนุ่มนักบิน นามว่าคุณจอมนพวัฒน์ไปเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ล่าสุดนั้นช่วงเดือนเมษายน เธอก็ได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าได้ตั้งท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีจากเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงอย่างมากมายเลยทีเดียวละครับ ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะครับ ปิดท้ายกันที่คุณใบเตยพรพจี ผู้ประกาศข่าวสาวคนสวย ที่เพิ่งควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจเจ้าของยิมมวย เข้าพิธีวิวาห์กันอย่างหวานชื่นไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดนั้นก็ได้ให้กำเนิดทายาทตัวน้อยสุดน่ารักน่าชังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งานนี้ก็มีเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยนั่นเองล่ะครับ วันนี้ทางเราต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูกเลยนะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวดีๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ